สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมนัดที่ 19 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2021 เริ่มกันที่หมาลายยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไป 2-0 ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากอาร์เธอร์และก็เวสตันแมคเคนนี่ เจนัวเฉือนเอาชนะกายารี่ 1-0 จากประตูชัยของแมทเทียเดสโต เฮลัสเวโรนาก็เอาชนะนาโปลีไป 3-1 ครับ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเออร์วิงโลซาโนแต่ว่าเจ้าบ้านมายิงแซง 3 ลูกรวดจากเฟเดริโก เดียมาโก อันโตนินบาลัก และก็มัตเทียซากานี ลาซิโอครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซาสซูโอโล 2-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากฟรานเชสโก คาโปโต แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง 2 ลูกรวดจากทางเซอร์เกต มิลิควิซาวิชและก็ซิโล อิมโมเบเล่แล้วก็อีกคู่หนึ่งปาม่าก็แพ้คาบ้านให้กับซามโดเรียไป 0-2 ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากทางมายะโยชิดะกับเกตันบาลเด นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ครับส่วนใหญ่ผ่านไปแล้ว 19 เกมครับครึ่งฤดูกาลฮะอันดับ 1 ก็เป็น AC มิลานมี 43 คะแนน อันดับ 2 เป็นเพื่อนร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานเก็บไป 41 อันดับ 3 หมาป่าโรม่า 37 คะแนน อันดับ 4 และก็ 5 เป็นยูเวนตุสกับอตาลันตามีทีมละ 36 อันดับ 6 และก็ 7 เป็นนาโปลีกับลาซิโอครับมีทีมละ 34 อันดับ 8 และ 9 เป็นเวโรนากับซาสซูโอโลมีทีมละ 30 ส่วนอันดับ 10 เป็นซามโดเรียที่เก็บไป 26 คะแนน ข้ามไปดูที่โซนตกชั้นครับ อันดับ 18 ตอนนี้เป็นกายารี่มี 14 คะแนน อันดับ 19 ปาม่า 13 แล้วก็อันดับที่ 20 อันดับบ๊วยเป็นโคโตเน่ที่เก็บไป 12 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ซัดไป 15 ประตู แล้วก็ส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 20 ครับ วันเสาร์ที่ 30 มกราคมก็จะมีโตริโนพบฟิอเรนติน่า โบโลญญาเปิดบ้านเจอเอซีมิลาน ซามโดเรียเจอยูเว่ แล้วก็อินเตอร์เจอกับทางเบเนเวนโต ส่วนอาทิตย์ที่ 31 มกราคมมีสเปเซียพบอูดิเนเซ่ อาตาลันตาเปิดบ้านเจอลาซิโอ เกเยรี่พบซาสซูโอโล โคโตเน่พบเจนัว นาโปลีเปิดบ้านเจอปาม่า แล้วก็โรม่าจะพบกับทางเวโรนา